สวัสดีพี่น้องปองไปทุกคู่ทุกคน ผู้ติดตามเราจนสตาร์ลาวประตูชัย ได้เวลาสิออกอากาศแล้วพี่น้อง มือว่านเช้าที่ผ่านมาก็เดินดีอยู่ ไปดีเดินดีไป ดีที่สุด ลาวประตูชัยดาวจนสตาร์ก็เดินกันดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้กับมือนี้ก็มาเบิ่งต่อพี่น้อง ว่าสิมีตัวใดเนี่ยงามๆ ตัวใดเป็นตาจัดหนักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาจัดหนักเป็นตาพุ่น ลูกหลานพี่น้องเขา เขาแบกเขาขึ้นเล่าขึ้นล้านกันแล้วนี่ขนเขาไปแล้ว เบิ่งขนเขาสิไปใส่ล้านแล้ว ถอนเขากันขึ้นล้านแล้วเด้อผู้ว่าท่านมากก็มีพี่น้องผู้ยังรอเกี่ยวอยู่ก็มี กำลังอ่างล้านกำลังอ่างเรือนวัดอยู่
เรียกก็มาสั่งมาแต่ว่าบ่มีกำลังนะ
ไป
วิ่งไปจะกินแย่เลย
เบิ่ง
รอบเลยเว้ย
พี่นี่ล้านหนึ่งอีกล้านหนึ่งทั้งพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปร่วมกันไปร่วมกัน ไปร่วมกันเอาเด้อซอยกันซอยกัน อ่า อ่า ผู้แล้วแล้วอย่าหนีจากผู้ว่าท่านแล้วเด้อ ผู้แล้วแล้วอย่าหนีจากผู้ว่าท่านแล้วซอยกันเด้อ อืม อืม มันสิค่ำแล้วเด้นี่สิอยาก อยากไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเด้อนี่ค่ำแล้วเด้อนี่เด้อ อาบน้ำอาบท่ากัน ค่ำแล้ว ผู้หนึ่งว่าสิบ่อาบสินอนเลยว่าท่าน เอาไปเบิ่ง ลาวประตูชัยพี่น้องมานี่ มาบ้านนี้พี่น้อง มาไปต่อ ดาวจนชะตา กับลาวประตูชัยพี่น้อง ยึดใส่แน่มองแตกมอง มองแตกมองเขายึดใส่แน่นอนี่นอ ดาวจนชะตา ดาวจนชะตากะ ผ่านอยู่พี่น้องผ่านดาวจนชะตาลาวประตูชัยผ่าน เดี๋ยวก็ มาผ่านอีกทีหนึ่งก็อยู่พี่อยู่สุดท้ายหมู่พี่ ไอ เอกตาพี่พี่น้องผ่านสามรายการนะพี่น้อง ดีใจนะพี่น้องเรื่องผู้ใดเขาถึก แต่ว่าก็เดินดีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าหัง ขำไปขำมาอยู่ เดินบ่ทะลุปันใดอันชุดดาวจนสตาร์เราเล่าประตูชัยนี่บ่คือเล่าสามัคคีพี่น้อง อันรอบเด็กกันเดินดีตลอดพี่น้องรอบเด็กบ่ค่อยผิดค่อยพลาด รอบเช้าก่อนที่แกงนี่ง่วงนอนอยู่บ่ว่าบ่เข้ามานี่ นอนบ่ทันตื่นบ่ เอาพี่น้องมานี่ก็ไป ก่อนสิเบิ่งวันที่สิบเจ็ดก็เบิ่งของ มื้อเช้านี่ก็นอพี่น้องดาวโจรสตาร์ ดาวโจรสตาร์ก็วิ่ง คู่วิ่งเด่นหกรองหนึ่ง เขาตัวสำรองพี่น้องเขาหนึ่ง ในเก้าหนึ่ง หกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งหันหัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัย เด่นหาร่องสองเขาตัวสำรองอีกแล้วพี่น้องได้สองแปดรูด แล้วสันติภาพหลุด ประชาชนลาวกันหลุด มาเล่าเอกตาสุดท้ายหมู่พี่น้อง วิ่ง เด่นแปดล่องเก่าเขาแปดพี่น้องได้หกแปด เอาพี่น้องบ้านนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม บอกหมู่ต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อมือนี่มืออื่นเช้านี่แก้มือละพี่น้องซ้ำแก้มือละได้สามอย่างหนึ่ง เขาบ่เต็มที่เนาะพี่น้องบ่เก่งปานหมู่ เอาไปเบิ่ง ของวันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องวันนี้เนาะวันที่สิบเจ็ดต่องวดเลยต่อมือ ต่อมือไปเลยพี่น้อง ดาวโจรสตาร์ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกแปด หกเก้า วิ่ง หกเก้าวิ่ง วิ่งหกเก้า กลมหกเก้า ล่องหกแปด ล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นหกล่องเก้า ลาวประตูชัย ตู ใช่ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์ วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ล่องเจ็ดศูนย์ล่องหกศูนย์ คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้า ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ หกห้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง วิ่งไปว่าท่านวิ่งว่าท่านวิ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดหก วิ่ง วิ่ง หาหนึ่ง วิ่งหาหนึ่ง กลมหาหนึ่ง ล่องหกหา ล่องเจ็ดหก คู่วิ่งเด่นหาล่องหนึ่ง ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าแปด ห้าหก ห้าหก วิ่ง เก้าแปด เก้าแปดวิ่ง กลมเก้าแปด ร่องเก้าศูนย์ร่องห้าหก คู่วิ่งเด่นเก้าร่องแปด ลาวสตาร์ โอ้แมนสตาร์ไหมเอ็กตา ลาว ลืมข้าวพี่น้อง ลาวเอ็กตา ตา จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ วิ่ง หนึ่งสอง กลมหนึ่งสอง ร่องศูนย์หนึ่งร่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสอง ร่องหนึ่ง กลุ่ม หกหก เก้าสาม สี่ เก้าแปด สอง สองสาม แปด ไล่ แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันมืออื่นเช้า หกทุ่มครึ่งเริ่ม จาก ดาวจนสตาร์ไปก่อนตีหาเครื่องเป็น ลาวประตูชัย จบแปดโมงพี่น้องจบแปดโมงครึ่งนะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จับคู่ศูนย์หนึ่ง หกแปดหกเก้า วิ่งหกเก้ากลมหกเก้าล่องศูนย์หนึ่งล่องหกแปด คู่วิ่งเด่น หกล่องเก้า ลาวประตูชัย เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ล่อง เจ็ดศูนย์หกศูนย์คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้า ลาวสันติภาพหกห้าห้าหนึ่ง เจ็ดหกวิ่งหาหนึ่งกลมหาหนึ่งล่อง หกหาล่องหกล่องเจ็ดหก คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหา ประชาชนลาวเก้าศูนย์เก้าแปด ห้าหก วิ่งเก้าแปดกลมเก้าแปด ล่องห้าหก ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องแปด ลาวเอกตา ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่วิ่งหนึ่งสองกลมหนึ่งสองล่องศูนย์หนึ่งล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสองล่องหนึ่ง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อโชคโชคลำลำเรื่อยๆกันได้พี่น้องโชค เงินโชคทองไหลมาเทมา เงินน่องทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันไหมอีกเทื่อหนึ่งสุด ดาวจนสตาร์นี่กับมืออื่นพนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี